สวัสดีสบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลก วันนี้จะมาสอนวิธีทำยังไง สตอบางคนก็อยากจะกิน แต่ว่ากลิ่นมันแรงเหลือเกินวะ เอามาทำวิธีนี้ เดี๋ยวแม่น้องไอติมกินแหลกจะมาสอนวิธีนะทุกคน เราเอาสตอของเราเนี่ยไปต้มหรือไปนึ่งก็ได้นะทุกคนเนาะ แล้วแต่ถนัด ทำแบบนี้ไม่มีกลิ่นแน่นอน แถมแซ่บนะพี่น้อง มันๆ นำเนาะ ไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ไปต้มแล้วเฮ็ดไปได้วิธีใดแน่เนาะ ตอนนี้เฮาก็ตั้งน้ำทุกคน เฮาใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนนะทุกคนเนาะ ใส่เกลือ อันนี้จะเป็นหม้อไอ้หัวเด้อ ข้อยเอามาอุดเด้อพี่น้อง บัดนี้เฮาเอาสตอลงไปต้มนะทุกคน เฮาต้มประมาณ ใช้เวลาต้มประมาณสัก 7 นาทีทุกคนเนาะ 7 นาทีนี่ เฮาลงน้ำมันก็สิเดือดพอแฮงนี่ เฮาใช้เวลาต้ม ถ้าต้มนานมันก็สิกลายเป็นแบบบ่แซ่บพี่น้อง ทำแบบนี้กลิ่นสตอไม่มีแน่นอน แถมมันด้วยพี่น้อง กินแล้วมัน ตอนนี้ก็ครบ 7 นาทีแล้วนะทุกคน เราก็จะทำการปิดแก๊สทุกคน นี่ปิดแก๊ส หลังจากนั้นเราก็จะไปพักไว้ให้เขาเย็นก่อนเนี่ย แล้วก็ไปจิ้มน้ำพริกได้เลย ทำแบบนี้สตอเราไม่มีกลิ่นเพื่อนๆ นี่น้ำพริกกับสตอเราก็มาคู่กันทุกคน เวลาแกะก็ง่ายง่ายทุกคนนี่นะ เวลาแกะนี่เราก็บีบอย่างนี้เลยนะทุกคน บีบ มันจะออกมาอย่างนี้เลย โอ้ย อันนี้มันยังร้อนอยู่ทุกคน บีบออกมา ร้อนร้อน ไม่ได้แช่น้ำนี่ เม็ดเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคน เราให้ดู เวลาที่เม็ดเขาสดๆ นะ เขาจะเขียว เขียวอื๋อเลย แต่อันนี้เขาเริ่มแบบ ไม่มีกลิ่นพี่น้อง ถ้าเป็นสตอแก่ยิ่งมันเลยนะ ไม่มีกลิ่นสตอเลย วิธีนี้แก้ได้ทุกคน อยากกินสตอแต่ว่ากลิ่นมันแรงไม่อยากจะกินก็ทำวิธีนี้นะทุกคน จิ้มน้ำจิ้มนี่ คุยเข้าไปเลยพี่น้อง นี่ วับ นะ วิธีทำไม่มีกลิ่นสตอก็คือเอามาต้ม หรือเอาไปนึ่ง หรือเอาไปเผา มีสามวิธี ถ้าอยากจะกินยังไงก็ลองดูทุกคน ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ สบายดี